สวัสดีค่ะ ฟ้า Zhane ค่ะ ฟ้าอยู่กับ Kia Carnival คันนี้นะคะ คันนี้นะคะทำโปรแกรมยอดนิยม เคลือบเซรามิกกราฟีน High Gloss นะคะ ที่มีค่าความแข็ง 10H ค่ะ ตัวนี้นะคะมีการขัดปรับผิวส้มนะคะ ก่อนที่จะเคลือบเซรามิกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเคลือบเซรามิกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเราจะเคลือบด้วยกัน3 layer เนาะก็คือทา2พ่น1โดยประมาณนั้นนะคะ ทาเนี่ยมันยึดเกาะได้ดี แต่พ่นเนี่ยมันเข้าได้ทุกซอกทุกมุมประมาณนั้น คันนี้เนาะภายนอกเนี่ยเคลือบเซรามิกขัดปรับผิวส้มทั้งหมดนะคะเราเคลือบทั้งหมดหลังคาข้างบนเคลือบหมดนะคะ ส่วนของภายในนะคะ เราก็จะทำการติดฟิล์มกันรอย piano black ทั้งหมดนะคะ ชุดตรงกลางที่เงาๆเนี่ยได้ทำการติดตั้งฟิล์มกันรอยไปหมดแล้วนะ หน้าจอเขาก็มีการติดตั้งฟิล์มกันรอยนะคะ ฟิล์มกันรอยตัวนี้จะหนา 190 ไมครอนอยู่ได้ประมาณ 6 ปี 7 ปีเลยทีเดียว ชุดพวงมาลัยก็ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างประตู มีการติดหมดแล้วนะคะ ที่เป็นดำๆเนี่ยติดหมดเลย แล้วก็ควรจะติดอย่างยิ่งเพราะฟ้าจะบอกว่าเป็นรอยง่ายมาก แล้วโดนเล็บโดนอะไรนิดหน่อยคือเป็นรอยเลยค่ะ แนะนำให้ติด ในส่วนของการเตรียมผิวนะคะ การขัดปรับผิวส้มเนี่ยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Mirror Finish ก็คือขัด ปรับผิวรถเนี่ยกดยอดแลกเกอร์ลง แต่ทั้งหมดทั้งมวลสีจะไม่บางลงนะคะ Mirror Finish ก็คือเงาเหมือนกระจกนะคะ ซึ่งคันนี้ก็คือเงาจริงๆ นี่คือเทคนิคในการขัดปรับผิวส้ม แต่มั่นใจได้เลยค่ะว่าสีไม่บางลงแน่นอน ในส่วนโปรแกรมคันนี้นะคะ ก็เป็นโปรแกรมที่ฟ้าค่อนข้างจะแนะนำนะ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ประหยัดเงินนะคะ แล้วก็ได้protect รถ แล้วก็มีการดูแลหลังการขาย เกิดรอยมาเดี๋ยวเราขัดลบรอยเคลือบเซรามิกให้ใหม่ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับใครที่สนใจสอบถามรุ่นรถกันมาได้เลยนะคะ ช่องทาง inbox page ก็ได้หรือ LINE ของร้านก็ได้นะคะ เพราะว่าคันนี้ราคาเขาจะเป็นไซส์ของแวนเนาะในของรถแต่ละรุ่นก็คนละราคากันไปอีกนะคะ ตามขนาดรถนะคะ ก็สอบถามเข้ามาทาง inbox page Zhane ก็ได้นะคะ Line @Zane ก็ได้ค่ะ หรือโทรหาฟ้าก็ได้ค่ะ 0855365646 ฟ้า Zane นะคะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฟ้า Zane สวัสดีค่ะ